แล้วเทวดามาเมตตาสัตว์โลกแล้ว อ้าวขอเชิญท่านเทวดาอันนี้เธอมาตั้งแต่ตี 3 <laughs> เข้ามาใกล้ๆบอกท่านไปว่าปัญหาเธอคืออะไร
ขอท่านเมตตาสอดส่องหน่อยครับว่าเทว
บอกชื่อนามสกุล
นางณัฐยาชัยเดชครับ
นางณัฐยา ชัยเดช
ครับ
จ้า ปัญหาคืออะไรจ๊ะเล่าให้ท่านเทวดาฟังไว้ก่อน
ปัญหาเกี่ยวกับมีอะไรผิดปกติฮะ
คือตอนนี้มีความผิดปกติปกติเคยเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพูดจา
มันนี้
คล่องแคล่วว่องไวตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่
มันสองร่างฮะ
เชื่องช้าลงไป จึง และไปตรวจเช็คกับหมอตามโรงพยาบาลสแกนทุกอย่างแล้ว
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
หมอไม่สามารถหาสาเหตุได้ไปกี่โรงพยาบาลจ๊ะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเลยครับ
ไปหลายโรงพยาบาลแล้วเป็นเวลากี่เดือนกี่ปีมาแล้วที่ไปหา
โอ้เป็นหลายปีแล้วครับ
หลายปี
หลายปีมาตลอดเลยอาการแบบนี้เป็นมากี่ปีแล้ว
อาการแบบนี้ก็เป็นมาประมาณ2 ปีเนี่ยครับ
2 ปีท่านเทวดาในเมื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่มีคำตอบเลยอยากจะหาทางที่
2 ปี
เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานพิเศษเรื่อง พลังงานของวิญญาณมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ท่านถามมาท่านถามมาใช่ไหมเล่า
สาธุ
ว่าตัวเขาเป็นอะไรกันใช่ไหม
ใช่เลย
ทำไมถึงเชื่องช้าหรือกระไร
ใช่
อ้าวนั่นไงเป็นใครทำกันหนอ
ถูกต้อง
ใช่ไหมเล่าอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่
ถูกต้องเลย
ให้รู้เลยฉันนี่หนอท่านเจ้าขา
อามาเอง
มาเนิ่นนานเสียเวลาท่านเจ้าขากราบบังคมทูลท่านเอ่ย
สาธุแม่ย่าแม่ทวดทั้งหลาย ท่านคือใครมายังไงมีอะไรกับเขา
ไม่อยากให้ท่านเดือดร้อนหรอกเจ้าค่ะ
ก็มาแล้วไม่เดือดร้อนหรอกมาแล้วก็คุยกันไปเลยสงสารเขาไปตลอนไปไม่รู้เป็น10 ทิศแล้ว
มันไม่รู้ภาษาท่านเจ้าเอ๋ย
ก็สอนมันสิ
เดือดร้อนพระสงฆ์ทำไมหนอ
ไม่เป็นไรมีหน้าที่ช่วย
อยู่บ้านไปก็ได้แหละเลย
อยู่บ้านเชื่อง
ทำไมเลยต้องเดือดร้อนถึงถงท่าน
อยู่บ้านเชื่องช้าทำอะไรไม่ได้เลย
ก็ดีแล้วว่านอนสอนง่าย
มันต้องช่วยกันเช็ดถูทำกับข้าว เช็ดทำงานบ้าน ไม่งั้นแล้วจะต้องปฏิบัติด้วยปฏิบัติเชื่องช้าแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่
แต่ตัวพวกฉันพอใจ
โอ้พวกฉันบอก
เต็มใจให้เป็นเช่นนี้หนา
ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ดวงวิญญาณจ๊ะ
นับไม่ถ้วนเลยแหละครา
รุ่น
วงตระกูลเหล่ากาสาธุการ
ตายแล้ว เป็นตระกูลเจ้าด้วยหรือเปล่า พูดความจริง
องค์จริงยังไม่มานะท่านเอ๋ย
ยังมีองค์ใหญ่กว่านี้อีก
นี่ข้าเลยนางประตูหน้าห้องหนา
แค่นางประตู โอ้อาเรียกท่านในประตูมาเลยดีกว่า
ท่านบอกว่าให้มาพูดก่อนครา
เออ
เสียเวลาสงสารพระท่านเจ้า
อ่ะแล้วเขาเป็นอะไรนะไม่เป็นไร เขาเป็นอะไรกับ พระแม่อยู่ในประตู
เขาเป็นอะไรใช่ไหม
จ้า
ก่อนนั้นไซเป็นเจ้านางพวกข้าแล
เธอเป็นเจ้านางมา เอาเจ้านางเขาก็มาเกิดแล้ว แล้วไม่ยุติจบลงไปเลยหรือ
ยุติได้ไงท่านเจ้าเอ๋ยตระกูลเลยเลือดเนื้อต้องถวายแล้วยายเล่ามาเฉยเมยกันไงเล่ามาทิ้งขว้างไปเปล่าได้ไฉน
เขาเคยรู้พิธีกรรมอะไรเปล่าการไหว้เกี่ยวกับบรรพบุรุษบรรพบุรุษต้องการให้ทำแบบไหน
ท่านเจ้าเอ๋ยมีบายสีลำวงใหญ่มีรำฟ้อนเล็บไงท่านเจ้าขามีบายสีหมากพลูนั่นมาเต็มขาหนาขันโตกด้วยนั่นแลอาหารหวานข้าวเต็มให้หมดมีให้จดดาบด้วยนั่นแหละนะก็ธนูมาด้วยดึงแหละค่ะแต่ลูกหลานนั่นหนาไม่สืบทำ
โอ้ และไม่บอกเขียนเป็นคัมภีร์ไว้ล่ะลูกหลานตระกูลของเราทุกคน
เขียนไม่เป็นไม่เคยเรียนหนังสือนั่น
เสียหายตรงนี้แหละ
ไม่รู้ตัวหนังสือเป็นไงกันหนอแต่สืบทอดมาหลายตระกูลกอลูกหลานหนอก็ทำดีไม่มีผิดแต่มาภายหลังมาหลุดออกจึงยากย้อนให้เกิดเหตุเป็นผลนี่แหละหนอจึงเกิดเป็นตนให้มันทนนั่งนิ่งๆดีกว่าเอ่ย
โอ้นิ่งๆไม่มีประโยชน์เอางี้ ก็
ก็ไม่ได้ตายนี่ท่านถา
คนอยู่ด้วยจะตายสิเนี่ย
ก็ยังอยู่สายตาแหววเลยนั่นหนาเหมือนเด็ก1 ขวบเลยค่ะน่ารักหนาไม่ดื้อไม่ซน
เขาควรจะได้มีตัวเป็นตัวของตัวเองได้มีการพัฒนารวมกระทั่งถึงได้การ
นี่คือการบทในตระกูล นี่คือตระกูลตั้งไว้หากใครแล้วใส่หนาไม่ใส่ใจคงทอดไทยทอดทันเช่นนี้หนาไม่ให้ตายหรอกนะ อีหน้าแดงยังอยู่แกล้งด้วยกันนั่นแหละหนายังอยู่ด้วยกันแหละค่ะนี่แหละหนาลูกหลานฉันก็เอ็นดู
อ้าวเป็นกฎหมาย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหากใครละเลยไม่ดูแลไม่บำรุงให้ดีขึ้นมาแท้หรือทิ้งแท้ไม่ใส่ใจนั่นแหละนะคึงต้องเจออย่างนี้แหละค่ะแต่ยังว่าก็ดีหนาน่ารักดี
อ้าว
ไม่ถกไม่เถียงไม่ด่าไม่ว่าไม่ขี้บ่นชอบไหมเล่าเจ้าพาทีนี่หนาอยู่ดีนั่นแหละท่านไม่เถียงไม่เสียเงินไม่เสียการนั่งเฉยๆเลยนะท่านไม่เดือดร้อนใคร
ก็ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ เจ้าชายสิทธัตถะก็คือเคยอยู่ในกฎมวง แต่เจ้าชายสิทธัตถะก็เห็นว่าหากเราต้องการอะไรที่สูงกว่าการเป็นเช่นการบรรลุธรรมเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยขอสละเพื่อที่จะไปหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และเจ้าชายสิทธัตถะก็
บอกแล้วไงพามาเจอพระเทศ เห็นไหมเล่าต้องเกิดเหตุอินหน้าใส ต้องมานั่งฟังท่านเทศให้ปวดใจ เจ็บใจอีกฟังเทศก็ขัดไม่ได้เอ่ยเกิดเถียงไปก็เป็นบาปเป็นกรรมอีก พากูย้อนมานั่งฟังพระเทศหนอ เถียงไม่ได้ขอลาไม่ได้ด้วยสิ ต้องทนฟังอีกอยู่ดีนี่แหละท่านเอ่ย
ฟังไปก่อน ฟังไปก่อน
ไม่อยากฟังก็ต้องฟัง
อาสาธุ
ถ้าไม่ฟังก็หาว่าแคนคอน เดี๋ยวบาปขี้กากกินหัวก่อนนี่แหละหนอต้องทนฟังอีกนั่นแหละ
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าไม่ฟังขอกลับก่อนได้ไหมเล่า
ไม่ได้
เสียมารยาทผู้อื่นเขา ยังเฝ้ารออีกตั้งหลายคนเลยหนา
ไม่เป็นไร
เราไปก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยมาใหม่
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเมื่อบรรดาเข้าพบพระแล้วก็ต้องสนทนากัน
ก็กลับแล้วไงเจ้าค่ะ
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ทำที่เป็นประโยชน์เพราะยังมีตัวผู้ที่เป็น จำเลยอยู่ที่นี่ก็เลยจะต้องเคลียร์ปัญให้เรียบร้อยก่อนบัดนี้เลยยกตัวอย่างของเจ้าชายสิทธัตถะจะอยู่ในกฎ
บางทีก็เสียเวลาทำมาหากิน ต้องมานั่งฟังท่าน ท่านเหนื่อยเปล่าๆ เดี๋ยวเชิญท่านไปพักก่อนนะเจ้าค่ะ พวกข้านี้คงไม่รบกวนเจ้าค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อน นางแหววในชาตินี้เขาไหว้พระสวดมนต์หรือเปล่าอ้าวเขามีพระรัตนตรัยเป็นของสูงสุดในจักรวาลเขามีเป้าหมายอันประเสริฐวงตระกูลก็ต้องส่งเสริมไม่ใช่วงตระกูลไปขัดไปขวาง
ไม่ได้ขาดตรงไหนเจ้าค่ะ
ก็ปล่อยให้เขามีสติมีร่างกายมีความคิดกระฉับกระเฉงใช้ปัญญาที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริง
แต่เขาคือลูกหลานพวกเราหนา
ลูกหลานก็ส่วนลูกหลานแต่เขาจะทำประโยชน์เหนือกว่าที่บรรดาคนในตระกูลจะทำเช่นเจ้าชายสิทธัตถะก็คิดว่าจะกลายเป็นคนทำอะไรเสียหายสุดท้ายก็ไปบำเพ็ญจนกระทั่งตรัสรู้กับเอาคน
ก็เอามันไปสิเจ้าขาเอามันไปบำเพ็ญเลยค่ะและดูซิมันจะทำได้ไหมเล่า
เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ เดี๋ยวก่อน
ตาใสแป๋วแหววน่ารักดีลูกหลานค่ะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อที่จะให้ไม่ผิดกับกฎเทียนของวงตระกูลนี่ก็คือว่าบัดนี้เนี่ย เขาก็กำลังดำเนินการอยู่เขามีการไหว้พระสวดมนต์ไหมเขาสนใจในการประพฤติปฏิบัติไหม เขาก็มีความรู้มีความคิดว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยจะต้องมีพระนิพพานเป็นที่ตั้งหรือเปล่าเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะก็ออกไป พากันประนามแต่ในที่สุดเมื่อบรรลุธรรมแล้วก็เลยเอาพระธรรมอันยิ่งใหญ่นั้นกลับไปให้วงตระกูล
โอ้ยท่านเอ๋ยเพิ่งดึงได้น้ำในโอ่งมันแห้งนะข้าขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ยังไม่ได้ตักใส่โอ่งเลยค่ะข้าวในครกหนายังไม่ได้ตอกได้ตำยังไม่ได้ผัดได้แกงยังไม่ได้หุงได้ต้มเดี๋ยวขอลาไปก่อนเจ้าขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝากไปด้วยหรือเขาก็ฟังอยู่
ท่านเจ้าขาวันนี้เด็กมาเยือนมาหลายเรือนเลยนะท่านเอ๋ยเดี๋ยวข้าวแกงหุงปลาอาหารเลยน้ำนั่นเลยยังไม่เต็มโอ่งค่ะ
อีกนิดเดียวจะจบแล้ว ไม่เป็นไรตอนนี้จะฝากอีกนิดเดียวว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้บรรลุธรรมแล้วกลับไปหาวงตระกูลทำให้วงตระกูลนี่มีสัมมาทิฏฐิกลับเป็นผู้รู้ว่าเราไม่ควรจะเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในข้าวของใน
งั้นสาธุกับองค์ท่านชายสิทธัตถะเจ้าค่ะแต่ตัวข้ามีภาระทำอยู่นะเดี๋ยวลาท่านก่อนแหละค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฝากก่อนอีกนิดเดียวเขาจะทำประโยชน์และที่สำคัญที่สุดก็จะย้อนไปว่าถ้าวงตระกูลสนับสนุนส่งเสริมวงตระกูลก็ได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่พากันพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานกันเป็นของสูงสุด
แต่ตอนนี้ข้าวปลายังอดอยู่ข้าวยังไม่ได้โขกได้ตำท่านเจ้าขาน้ำในโอ่งก็ยังแห้งแหละค่ะเดี๋ยวไปตักน้ำก่อนนะ
เข้า เดี๋ยวนะจะฝากอีกนิดเดียวว่า เดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยตั้งสติให้ดีว่าให้เขาเปล่งวาจาหากเขาขอแสดงตัวแสดงตนเป็นลูกสาวกของพระพุทธเจ้าก็ต้องสละเขาออกไปให้ในเป็นสมบัติของพระรัตนตรัยเพื่อเขาจะได้บำเพ็ญเพียร อันนี้คือความยุติธรรม
นั่นคือว่าไว้คงยากไสที่ยกให้ไม่ง่ายดอก
ก็เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะเป็นการตั้งของมนุษย์ที่ยังไม่มีปัญญายังไม่บรรลุธรรมแต่ในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะ
หนังคนละเรื่องแล้วค่ะ
นี่กำลังจะกลับมาเป็นเรื่องเดียวกันสุดท้ายเจ้า พระเจ้าสุโธทนะก็ได้บรรลุธรรมพระนางประชาบดีก็ได้บรรลุธรรมลาหุนพระนางยโสภราพิมพา
แต่ตระกูลเรานั้นยังขอก่อน
ตระกูลเราก็ได้เหมือนกันไม่ต่างกัน
สงสารท่านเหนื่อยแล้วเจ้าค่ะ
อีกนิดเดียวกำลังจะเข้าพอยต์แล้วที่สำคัญที่สุดนี่นะเห็นว่า
แดดออกแล้วเนื้อมันควรจะโดนแดดมันอยู่ในที่อับเดี๋ยวรามันขึ้นเดี๋ยวมันมีกลิ่นเหม็นน่ะท่านเอ๋ยขอเวลาเลยไปตากเนื้อก่อน
ไม่เป็นไรแดดออกเดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะให้ไปละช่วยไปฝากด้วยว่าคนทั้งตระกูลกำลังจะได้เพชรเม็ดงามแล้วเขาจะเอาพลังยิ่งใหญ่แม้กระทั่งท้าวสักกะเทวราชยังสรรเสริญแม้กระทั่งท้าวจตุโลกบาลผู้ดูแลโลกใบนี้ยังพากันกราบไหว้ผู้บำเพ็ญเพียรผู้บรรลุธรรมแม้กระทั่งพรหมชั้นสูง
กฎคือกฎเจ้าค่ะกฎนี้หนาล้างไม่ได้หรอกท่านเอ๋ยตั้งไว้แล้วคงครอบคลุมกันนั้นเลยดูแลเลยเดินตามอย่างนั้นแหละ
ก็ฟังให้ดีกฎนี้ก็มาตั้งอยู่บนโลกใบนี้ กฎนี้เนี่ยเป็นของมนุษย์ผู้มาเกิดแล้วมาสร้างกฎเองแต่โลกใบนี้เป็นการควบคุมดูแลของท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านเป็นคนอนุญาตให้ใครอยู่ใครไป รวมกระทั่งถึงแม่ธรณีก็เป็นเจ้าของพื้นแผ่นดินกฎทั้งหลายจะโมฆะหากว่าเจ้าของใหญ่เป็นคนขอยุติแม้กระทั่งแผ่นดินสลายพังทลายวิมานหรือว่าจะต้องสูญสลายหายไปเพราะเจ้าของตัวจริงนั้นเขาจะอนุมัติหรือเปล่าเราไปทึกทักในที่ของเขาว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้กฎนั้นกฎนี้เราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่เจ้าของใหญ่เนี่ยเขายังไม่ได้ปรง
ท่านไม่เคยได้ว่าอะไรเจ้าค่ะ พวกข้าหนาก็อยู่ดีเป็นสุขกัน ไม่เคยเบียดเบียนอะไรท่าน ก็อยู่เย็นเป็นสุขนั่นแหละนะ อันนี้เป็นสมบัติของพวกเราค่ะ ลูกหลานหนาถึงมาช่วยด้วยกันเอ่ย
ไม่ใช่สมบัติของใครทั้งสิ้นเพราะว่าก่อนหน้าจะเป็นสมบัติของวงตระกูลก็เป็นสมบัติของเทพเทวดาอยู่ชั้นบน และเขาได้มาเกิดก็เลยกลายมารู้จักกันมาเป็นร่วมกัน
แต่ตอนนี้คือใช่แล้วไงล่ะท่าน
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้มาเป็นมนุษย์แล้วบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายก็อยู่ภพภูมิ
ขอลาท่านก่อนแหละเจ้าขา
เดี๋ยว อย่าเพิ่งก่อนอีกนิดเดียวเพื่อจะได้ไม่เป็นกรรมเพราะตอนนี้กำลังพูดถึงความเป็นจริง
ไม่ได้ทำอะไรเป็นกรรมได้อย่างไร
ปฏิเสธพระปฏิเสธความเป็นจริง
ถ้ายัดเยียดนี่เจ้าขา
ไม่ยัดเยียดกำลังพูดความจริงว่าไปทำความเป็นอิสระของเขาให้หมดไปทั้งที่เขา
ดูแลลูกหลานผิดด้วยหรือ
จนกระทั่งจนไม่สามารถขยับเขยื้อนเหมือนชาวบ้านได้เป็นคนที่เหมือนกับ
แต่เขาก็ไม่ได้ไปสร้างกรรมกับใคร
คนที่อยู่ด้วยกันและเขาควรจะมีปัญญาเร็วกว่านี้เพื่อที่จะบรรลุธรรม
เมื่อก่อนก็เคยมีอยู่แล้วท่าน
ก็ขอคืนไปเหมือนเดิม
ก็เอาไปสิเจ้าขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่นี้เป็นต้นไปนี่วงตระกูลเป็นคนพูดเองนะให้เอาไปเขาก็จะกลับไปสู่การเป็นลูกของพระพุทธเจ้า
อันนั้นสุดแล้วแต่ท่านจะมองเจ้าค่ะ
อันนี้ก็พูดมาเองไม่ใช่เหรอก็เอาไปสิ
ก็เอาไปสิ
เพราะฉะนั้นวงตระกูลจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับเขาเลยวิญญาณ
วงตระกูลก็คือวงตระกูล สายเลือดก็คือสายเลือด ยังไงก็เลือดก็ข้นกว่าน้ำ ยังไงก็คือลูกหลานข้า ยังไงหนาก็ไม่พ้นมือพวกข้าแน่
นี่คือสร้างเวรสร้างกรรมเพราะว่าไปยึดมั่นว่าอันนั้นเป็นของเราของเขาของเรา
ใครบ้างไม่ยึดท่านเจ้าขาก็ยึดกันทุกคนนั่นแหละเจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ยึด
ข้าเองก็ไม่ยึดหรอกนะ แต่ลูกหลานข้าคือลูกใช่ไหมเล่า ไม่อยากยึดแต่มันก็ต้องยึด เพราะมันคิดว่าเป็นลูกหลานไงท่านขา
อาจจะเย็นๆเธอยังไม่ได้เข้าถึงธรรมเลย
ฉันเย็นไม่ได้เจ้าค่ะ เนื้อยังไม่ได้แตกเลยนะเจ้าค่ะ น้ำยังไม่ได้แตกเลยเจ้าค่ะ ขอลาก่อนนะท่านเจ้าเอ๋ย
เดี๋ยวจะได้เจอกันใหม่ เขายังไม่ยอมเธอ
ครับ
สาธุท่านเทวดางานนี้งานใหญ่
ท่านเอ๋ยเป็นกองทัพอีกเมืองหนึ่ง ขอให้ซึ้งเป็นเจ้าเมืองน่านใช่ไหม ใหญ่โตมโหฬารไทย ทหารไซเต็มเมืองเลยท่านเอ๋ย นี่แค่กระจอกมากล่าวขาน ถ้าเจอตัวพ่อแม่นั้น คงหนักเอาการละมึงเอ๋ย
ก็ไม่เป็นไรถ้าเผื่อมั่นใจว่าจะไปเป็นลูกพระพุทธเจ้าแม้พญามารเรายังไม่หวั่นไหวเลยกับพวกบรรดามนุษย์เป็นเรื่องธรรมดา
เขาต้องหนักแน่นกันเองแล
นี่พวกเธอ
เขาต้องแก้ด้วยตัวเขานั่นหนานี่แหละท่านมันเป็นสืบทอดมาเป็นพันๆปีแล้วหนาท่านเจ้าเอ๋ย
ก็พันปีก็ส่วนพันปีคราวนี้พวกเธอต้องไป
แต่ความยึดของมนุษย์ดวงวิญญาณมันยังค้านอยู่นี่ไงเย้เย้เลย ลูกกูเอ้ยลูกกูเอ้ยหลานกูเอ้ยลูกกูเอ้ย แล้วไงเลยจะปล่อยวางได้ยังไงของกูลูกกูหลานกูให้รู้ของกูนี่ไงเลี้ยงมาบ่อแบะจนโตใหญ่สุดท้ายใครมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว
ก็เหมือน พวกเธอจะยอมรับ กรณีและก็สถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราเนี่ยบอกว่าเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะตระกูลจะพูดอะไรก็พูดไป เราก็จะไปอยู่ป่า
สุดแล้วแต่มนุษย์ไงล่ะท่านจิตใจนั้นจะวางหรือยึดไว้จิตใจนั้นจะตัดหรือผูกไว้นี่แหละไงคิดเอาด้วยปัญญา
นี่คือข้อมูลพวกเธอจะต้องไปพิจารณาเอง
คือเขายึดมั่นถือมั่นไงแล้วเลยไม่ปล่อยวางลูกหลานก็เลยทำให้เป็นไปอย่างนี้จากที่คนดีๆเลยกลายผิดปกติไปเลยอย่างนี้ หมอโรงพยาบาลก็เช็คไม่ออกแล้วเขาพวกเกี่ยวกับว่าบรรพบุรุษเนี่ยมาดึงมาปล้ำมาขาไว้อย่างเงี้ย เขาให้ปล่อยวางเถอะ
ก็ เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมพวกวงตระกูลเขาก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็ถือว่ากลับไปเ
ยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่น
ป็นสายเลือดเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อยคราวนี้ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีคุณธรรมไม่มีพลังงานไม่มีอะไรที่ สละได้แบบ 100% เราก็ ไม่มีพลังที่จะตีตัวออกมา แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะบวช เราจะเป็นภิกษุณีเราจะเป็น
นั่น
ลูกของพระพุทธเจ้าคราวนี้ให้ไปตีกับพระเจ้าเองเราไม่ตีด้วยแล้วนี่แหละเขาก็จะไปตีพระเจ้าก็เรื่องของเขา ใช่ไหมท่าน
สุดแล้วแต่เวรกรรมใครมันเอ่ยท่านเอ๋ยนี่แหละนะเรื่องมันเป็นเช่นนี้แหละ
นี่ที่เธอต้องการข้อมูลคือเป็นแบบนี้ไปอีก100ตำหนักก็ตำหนักก็จะพัง
อืม
ไม่มีใครทำอะไรได้เพราะว่าเขาถือว่า
คือทำไงจะให้ลูกหลานขอเข้ามาหรือจะทำให้บวชหรือทำบุญถวายอะไรเงี้ย
เขา คือคือ
ยิ่งเขาเรียกอะไรทิฏฐิพระเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
ยิ่งไม่ฟังใครหรอก มีแต่สั่งฆ่าคอตัดคออย่างเดียว ไม่ใช่จะฟังใครง่ายๆ คราวนี้ ก็ต้องเอาพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็คือต้องบวชอะค่ะพี่เขาต้อง
จะบวชนะฮะพร้อมที่จะบวชเพื่อจะอุทิศให้
นั่นแหละ
บวช
ขอให้ชีวิตกลับมาเป็นปกติ ท่านจะพึงใจไหมครับ
เถียงเขาไม่ฟังหรอกมันก็ พวกกำลังแล้วอยู่ๆบอกว่าให้ทิ้งข้าวของไปอยู่ป่าโอ้ยตายดีกว่าอุตส่าห์ไปลบไปล่ามา ทั้งหมดมารวบรวมมาเป็นอยู่ๆบอกให้ทิ้งแล้วก็ไปอยู่ วัดอยู่วาเขาไม่ยอมหรอก ลูกหลานเขาด้วย ไม่มีทางออกมีแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว นอกนั้นใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ดีที่สุดเลยก็สวดมนต์ภาวนา อย่างน้อยก็ยังมีให้เห็นค่า หากไม่เห็นชาติหน้าก็ยังดีใช่ไหมเลย
นี่แหละก็ถือเป็นสมบัติของเขา
ครับ
ข้อมูลก็เป็นตามนี้ เราก็ อย่าไปมักใหญ่ไฟสูงชาติหน้าฉันใดขอไปเกิดในวงตระกูลเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ยุ่งยาก
อืมอืมอืม
ไปอยู่ในระบบเขา <laughs> ใช่ป่ะ กติกาแยะ เยอะ แล้วก็ไม่ได้แล้วคนเรามันติดอำนาจแล้วมันไม่ปล่อยหรอกมันเสพติด
ความเป็นมนุษย์รุ่นหลังเขาก็ไม่รู้เนาะมีความรู้เท่าไม่ถึงการเนาะ
คนมีอำนาจมันเสพติดมันไม่ปล่อยหรอก
ปล่อยวางลูกหลานให้ไปใช้ชีวิตปกติ
เออตอนนี้เขาไม่ปล่อยค่ะมีทางเดียวคือพี่เขาต้องบวชเหมือนกับบวชเข้าทางธรรม
ลูกหลานเขาอะไม่ปล่อยหรอก เธอบอกว่าฉันขอลาออกจากการเป็นมนุษย์
ตลอด ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ขอไป
ชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
เป็นลูกพระพุทธเจ้า
มั้ง ความเป็นอยู่ของชีวิตของมนุษย์เรา
ก็เกิดถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้ก็คือเขาจะต้องเป็นแบบเนี้ยค่ะ
ให้เขาไปตีกับพระพุทธเจ้าเอง
นะ
ถ้าเขาอยากจะตีก็ไปตีกับ
เออก็คือ
บวช
พระพุทธเจ้า
วิธี
บวชตลอดชีวิตเราจะทำยังไงอ่ะ
วิธีแก้ตอนเนี้ยก็คือเขาจะต้องเข้าสู่ทางธรรม
อันนี้ฟังรู้เรื่องไหมจ๊ะแหวว
รู้เรื่องรู้เรื่องค่ะ
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า รู้เรื่องใช่ไหม อธิษฐานทุกวันทุกคืนเลยข้าพเจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นลูกพระพุทธเจ้าลูกพระเจ้าอย่างเดียวข้าพเจ้าไม่มีภพไม่มีชาติแล้วอย่างนี้ขอพระพุทธเจ้าเป็นประธานขอไปเรื่อยๆเข้าใจป่ะเราสามารถ ลาออกจากการเป็นลูกของคนก็ได้เนี่ยเราบอกขอไม่เอาพ่อแม่คนนี้แล้วได้ป่าวะ
ได้
ได้ไหมถ้าสมมติ
ได้
เราอยู่บอกไม่เอาพ่อคนนี้แล้วแม่คนนี้ได้ป่าวะในกฎหมายได้ป่ะ ไปได้ใช่ไหม
กฎเกณฑ์
ไปอำเภอไปบอกเขาได้ป่ะ
ที่เขา
ไม่ได้
ยึดมั่นถือมั่นเขาไม่ปล่อยวาง
ไม่ได้เหรอ ความเป็นพ่อเป็นแม่ต้องอยู่กัน
ด้วยใบเกิดไง
เพราะเป็นใบเกิดเป็นชื่อเขาอยู่แล้ว
ใช่
ไม่เป็นไร
ใบเกิดมันจะตีเลยว่าใครคือพ่อใครคือแม่
ขัดสมาธิไม่เอาเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เอาเลย
แต่ว่าไม่รับผิดชอบเรื่องกิจกรรมหรือเรื่องไอ้
แกน
ได้
ทรัพย์สินอะไรต่างๆได้แต่เป็นสายเลือด
ได้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ท่านเทวดามีคำแนะนำยังไงบ้างเรื่องนี้
สมาธิเลย
อะไรท่านเอ๋ย
จะให้ทำไงสาบานยังไงพิธีอะไรให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปบวชเพื่อเข้าพระนิพพานไม่ใช่ไปบวชแล้ว
อยู่ที่ใจแน่วแน่ไงล่ะท่าน จะมุ่งมั่นหรือเปล่าหรือเลย ควบคุมตัวเองได้ไหมเล่า ควบคุมไม่ได้ก็จบกันนั่นแหละ
ข้อมูลตามนี้เธอต้องไปวางแผนกัน คือเราก็เข้าใจเขานะ การเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นพูดง่ายเป็นตระกูลเป็นเชื้อสายเขาก็หวงแหนของเขานั่นแหละใช่ป่ะแต่คราวนี้เนี่ยเขาก็หวงแหนในทางโลก แต่มันมีอะไรที่สูงกว่านั้นคือทางธรรมการที่พ้นจากโลกใบนี้ไปก็เหมือนกับพูดกับเด็กอ่ะ เอ้ยอย่าไปเล่นตุ๊กตาอย่าไปเด็กมันก็ร้องไห้อย่างเดียวไม่เอาตุ๊กตามันสำคัญใช่ไหม ถ้าเป็นพูดไปพูดอย่างเงี้ยเรื่องพูดนี้ไปพูดกับพระพุทธเจ้าพระเจ้าหัวเราะตายเลยโอ้ไปยึดอะไรกันของปลอมแต่เขาไม่ฟังไง อ่ะ มีคำถามอะไรอีกลูก เป็นปัญหาใหญ่เพราะไปอยู่ในวงตระกูลเขา
อ่า
แก้ไม่ได้ไม่ต้องไปตามแก้ที่ไหนหรอก เพราะว่าเขา มีเป็นกองทัพใช่ไหมท่าน
แล้วถ้าปฏิบัติคือพี่เขาอาจจะยังสับสนเรื่องการปฏิบัติว่าจะต้องทำยังไง
เพราะเรื่องปฏิบัติเนี่ยบอกว่าขอสติข้าพเจ้าคืนมาข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้า
จะให้บวชกี่วันนะ
แด่พระธรรมพระสงฆ์พูดทุกวันพูดบ่อยๆ
อ่าก็คือตอนเนี้ย ร่างกายเขาน่าจะไม่พร้อมที่จะไปอยู่สถานปฏิบัติถูกไหมหลวงพ่อก็ทำที่บ้าน
มาอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ให้ทำที่บ้านหมั่นสวดมนต์
จุดเนี่ย
ก็คือว่ามันไปไม่มีสติแต่ก่อนก็สวดมนต์เป็นชั่วโมง
คือตอนเนี้ยเขาต้องประคอง
รุ่งเช้ารุ่งเช้า
ฟังเดี๋ยว
สติให้
ตอนนี้ทำ
ฟัง
ได้
ไม่ได้เลยครับ
พอพาเขาไปพูดเวลาพูดนำให้เขาข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทุกครั้งทุกวัน ข้าพเจ้าจะขอมุ่งหน้าสู่พระนิพพานพูดไปเรื่อยๆตามนี้แหละ เดี๋ยวได้ไหมอย่างนี้ท่านเทวดา
สุดแล้วแต่ทำไปเถิด ทำดีก็เกิดดีนั่นแหละนะ แต่จะหลุดหรือไม่นั่นไม่รับประกันครา นี่แหละนะคือเอ่ยขานอย่างนี้แหละ
ยึดมนุษย์เนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นพ่อแม่ก็ยึดลูกใช่ป่ะคนก็ยึดสมบัติยึดอำนาจวาสนาบารมีไม่มีใครอยากปล่อย และยิ่งมีบริวารอยู่รอบข้างด้วยเสียหน้าเสียตาเหมือนไอ้มารนี่แหละ มาร <laughs> มันก็ มันไม่ยอมปล่อย เอา ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว
จะทำบุญให้ยังไงแค่จะให้ทำบุญ
คือบุญให้เราเนี่ยเขาไม่เอาหรอก
โอ้โห หนักเลยเนี่ย
เขาไม่เอาหรอกใช่ไหมท่าน
ใช่ บุญเขามีมากมาย วัดวามีสร้างไว้ในวัง
เขาสร้างไว้เยอะแยะ
ข้าวปลาอาหารเงินทอง มีเป็นกองล้นหลามท่านเจ้าเอ๋ย
เราจะเอาอะไรไปให้เขาอ่ะ เคสนี้เป็นเคสหนัก จึงเป็นกรณี ที่เข้าไปอยู่ในวงใดแล้วก็ไม่ใช่จะออกมาง่ายๆ
เราเป็นลูกเป็นหลานเราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่เป็นไรทุกอย่างมีทางออก
ครับ
อธิษฐานไปขอข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมขอข้าพเจ้าได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานข้าพเจ้าเป็นลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชีวิตขอมอบกายถวายชีวิตไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ และทำความดีไปเรื่อยๆ ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ความตั้งใจนั่นเลยแน่หนา หากทำดีความดีจะหนุนพา แต่ยังว่าทำดีทีทำเลวที คงไม่ไปได้ดีหรอกท่านเอ๋ย ตั้งไว้เลยทำจนตายนั่นแหละนะ หากชาตินี้ยังไม่หลุดถึงชาติหน้า ข้าก็จะขอทำหนาต่อไป
เจ้าชายสิทธัตถะเขาก็หนีออกจากวังมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วตั้งแต่เป็น พระเตมีใบ เพราะแต่เขาเนี่ยทำตัวเป็นคนบ้าใบ้เป็นคนไม่พูดเป็นคนหูหนวกเป็นคนไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในตระกูลของ เขาหนีมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ สุดท้ายขนาดชาติที่เป็นพระเวสสันดรเขาก็ยังหนีอีก ใช่ป่ะ เขาก็ควรจะกว่าเขาไปอยู่ในป่าไปถวายนู่นถวายนี่ เธอก็จะต้องบำเพ็ญแบบนี้แหละ เหนื่อย
เคลียร์ไม่ได้
เออ
คือทางโลกกับทางธรรมมันคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะ ใช่ป่ะ เขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็ถือว่าเขา มีอิทธิพลทางโลกเขาก็ เรียกอะไรเขาก็จะแบบนี้แหละ ผีบางตัวก็เป็นแบบนี้แหละ ไปยุ่งอะไร ในวัดในวาเนี่ยพวกอะไรวะ อยุธยาให้พระเข้าไปเลย น่ะ
ครับ
มันไม่ยอมให้พระเข้าไปหรอก มันจะอยู่กันแบบนั้นแหละ
อืม
เราบอกไม่ไปทีไม่ไป ยังติดอยู่ในลาภยศ สักการะมันเป็นบรรยากาศเหมือนกับข้าเคยเป็นนายอย่างนี้อย่างนี้
คือเป็นผีวิญญาณอยู่ในนั้นแหละไม่ยอมไปเกิด
มันก็รวมหัวกันอยู่นั่นแหละเริ่ม <laughs> นอกจากจะมี
แต่ ทางเหนือมันตามกรรมมันจะหายก่อน
คือตอนเนี้ยมันมาหายป่อมันหมายความว่าเทวดา
อันนี้
เปิ้นบอกปล่อยไง
อยู่แถวบ้านน่ะมันมีวัดอะไรบ้างหลวงพ่อที่เขานั่นน่ะ
ทางกรุงเทพก็มีเยอะเนาะ
อะไรนะ
ผมคิดว่า
เขาอยู่กรุงเทพเขาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเขาไม่ได้อยู่ที่เหนือพ่อ
ไม่เหนือ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
หลวงพ่อ
อยู่ที่แจ้งวัฒนะ
เขาอยู่แจ้งวัฒนะ
ก็ไปหาวัดอะไรที่เขาปฏิบัติเนี่ยเอาไปใส่ชุดขาวทุกวันทุกวันเนี่ยนั่งอยู่ในนั้นน่ะ
สภาพนี้ก็ยัง
อะไรนะ
คือร่างกายเขามันไม่พร้อมที่จะไปอยู่รวมกับใคร
เขาไม่เปิดไง จากคนท่องเที่ยวมันเขาปิดไว้งั้น
คืออย่างงี้ เราอ่ะต้องแบบว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเพราะเข้าใจไหมว่า พวกวิญญาณพวกตะกี้เนี่ยเขายังกลัวบาป เขาก็ไม่กลัวบาปพวกโบราณนี่นะอย่างไอ้พวกบุเรงนองพวกเนี่ยมันก็ไปฆ่าเขามาหมดแล้วมันก็ไปสร้างเจดีย์ชเวดากองของมัน คือมันไม่สนใจแต่มันก็กลัวบาปเข้าใจไหมพอพูดถึงพระปั๊บมันไม่อยากยุ่งไม่งั้นมันก็ถล่มพระไปแล้ว
เป็นบาป
เข้าใจป่ะคราวนี้เราก็ไปทำเป็นว่าไปใส่ชุดขาวไปอยู่เรื่อยๆพูดบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเขาเห็นว่า เรามุ่งมั่นเดี๋ยวมันดีขึ้นแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อเธออยากจะเข้าทางวัดเธอก็ไปเลยแล้วกันพระเจ้าอุทุมพร เขาเข้าวัดไงเขาก็ เคยได้อ่านนะป่ะเขาเข้าวัดเขาเป็นพระอะไรเป็นพระอรหันต์เขาเป็นเชื้อ และพ่อเขาเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งให้พระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเป็นถ้าเราไปอ่านนะใช่ป่ะแต่ว่าพี่ชายเขาบอกว่าพระเจ้าอะไรวะเอกทัตเหรอ ที่บอกว่าแบบว่าเอ้ยเราอยากจะได้สมบัติเอาไปเลยเขากลับไปเป็นพระอีกทีหนึ่งพระเจ้าอุทุมพร ทั้งที่พ่อบอกว่าไม่ได้อุทุมพรเธอก็ไปเป็นพอพ่อตายปั๊บพี่มาทวงก็บอกว่าอ่ะถ้าพี่อยากเป็นพี่เป็นไปเลย ผมก็ไปเป็นพระต่อเขาเป็นพระอรหันต์นะ เขาเป็นพระอรหันต์นะพระเจ้าอุทุมพรเนี่ย โอ้เขาสุดยอดเลยไม่มีพังทลายหรอก
พี่แก่นเขาเมื่อยบอกอยากนั่งเก้าอี้พี่แก่นลุกคนยกเก้าอี้มาหน่อย
นั่งเก้าอี้
เขาจะนั่งเขาอยากนั่งเก้าอี้เขาเมื่อย
อ้าว ก็เข้าข้าเป็นแบบนี้ว่า เธอต้องขยันที่จะพาเขาไปถือศีลแปดทุกวี่ทุกวันได้ไหมท่านเทวดา
ทำดีทำดีท่านเอ๋ยเร่งทำเลยก่อนจะเสียเวลาหนาทำดีให้ดีสุดเลยค่ะความดีหนาจะช่วยหมุนให้ไปดี
อ่ะตามนี้นะโยมเพราะว่าเนี่ยเขามากันทั้งกองทัพแล้ว
ครับ
เขาจะเอาลูกหลานเขาแล้ว ไม่ยอม แก้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นสมบัติของเขา อ่ะจบขอบคุณท่านเทวดาเดี๋ยวไปไหว้พระข้างในนั่นแหละไป